กลางเขาเนี่ยเอ้ย
โอ้งัวไทยกลาง เอายืนเบิ้ง โอ้ยืนแล้วยืนแล้ว นี่เนาะสองแม่ลูกนี่เนาะลูกตัวแม่เนาะ ป๊าดโธ่ มุมเบิดสองแม่กับมุมลูกกับมุมแน่แน่นอนแน่นอนแน่นอน งัวไทยกลางบ้านเฮา
โอ้ยลูกมันไปตะเบิงอยู่เลย้
โอ ยครับพี่น้องเอ้ยนะครับอ้าวคลิปนี้พามาเบิ่งงัวอีกแต่เช้าพี่น้องครับก่อนสิออกไปตลาดของป่า ก่อนสิไปหาซื้อของป่าส่งให้พี่น้องมื้อนี้เพิ่น สั่งของมาหลายครับเนื่องจากว่า วันนี้วันจันทร์นะครับก็เลยจะได้ไปเอาของมาส่งประมาณเกือบยี่สิบเจ้าหมดแล้วครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆแฟนคลับ เอฟ ซี ที่สั่งของกับจานร้อยนะครับของปลาว่าสิเป็นเห็ดเป็นฮ้อนว่าสิเป็น ปลาหอกปลาแห้ง ปลาดอกปลาแดกนะครับหรือว่าสิเป็นเจียวคาเจียวแมงดานะครับพี่น้องสั่งมาหลายนะครับมื้อนี้สิได้ส่งแต่ว่าก่อนสิไปส่งของให้พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งงัวน้ำกับนายห้อยเพิ่นก่อน อ่า ตัวนี้ไม่ยังสั่นตัวนี้ใหญ่ๆนี่โอ้ตัวนี้บ่ขายบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะเออของแท้ของแท้ตัวนี้ขายบ่ได้แต่ว่าสองตัวนี่เพิ่น
สาม
สิขายนะครับตั้งราคาไว้
สามสิบหกหาร้อย
สามสิบหกห้าร้อยต่อรองได้
ต่อรอง บกเหงาเลยแบบนี้
โอ้ต่อรองได้บักยาวเลย นี่ลูกมันนี่
ดูมันงามเลยงู
ลูกมันนี่ปาดหูไหม
มันมีบือมีหยังในงัวงัว
ยังวะหูยันเตเสเลยนั่น โอ้ยมันคือหูจักคว่ำแต่
งูเนาะงัว
มันนี่ลูกมา อีมุมอีมุม สองแม่ลูกพี่น้องครับเมื่อก่อนนี่มีคนถามมาอยู่ นะครับเพิ่นว่าอยากเห็นงัวจานร้อยก็เลยย่างมาถ่ายให้เบิ่งก่อน
โอ้ยดูมันไปตะเบิงบือ
นะครับ โอ้ยบางทีสะดือย่านตรงเซ็งอยู่
ลูก
ว่ามันลูกตัวเถิกบ่แม่นครับพี่น้องสะดือมันย่านซื่อ พูดน่ะโอ้สู่กล้องพร้อม ลูกสาวหน่อยข่อย สองแม่ลูก นะครับเพิ่นว่าสามสิบหกห้าร้อยนะครับโอ้ยมาหาอะไรเองที่ล่ะ
โอ้ยมันหูงัวขอกเขาเจ้าเนาะ
โอ้ยคือดีแต่ โอ้ยคือดีแต่คือดีแต่มาหาคนเสยมานี่ลูกมา
มันหูเด้ มันหูเด้
โอ้หูนี่เนาะ
หู
โอ้ยงัว
มันงัวขอกเขาเจ้าเขาเจ้า
โอ้ย
นั่นเมียนก็หูหู
โอ้แม่กับหูรูปได้เนาะ
โอ้ย ตัวนี้มันสิไก่ได้มันนี่แล้ว
เออตัวนั้นมันตัวนั้นมันแห้งเลยตัวนั้น นั่นเห็นบ่เออตัวนี้เขาท่าไว้บางทีได้รูปเหรียญอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ ตาลอยจับเหรียญได้เลยครับนวลตัวนี้ แม่มันก็หูลูกมันก็หู
มันก็โอ้ยงัวขอกเขาเจ้าลูกซุมื้อเนาะ
โอ้
ทั้งตัวมันสิให้ลูกเนาะ
อ่าอ่าอ่า สามสิบหกห้าร้อยพี่น้องครับต่อรองกันได้เงี้ยวๆเพิ่นว่า นะครับเงี้ยวซ้ำคาว่าบ่ละต่อได้นะครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจโทรมาหาอาจารย์ลอยเลย นะครับติ้งหนองมาโหลดนะครับ นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวสิเอาไว้ใต้คลิปดอกง่วงงามนั่นบางทีละน้อยๆนี่
มันหูมันบอก
ง่วงงามง่วงหูพร้อมนะครับพี่น้องไปตาไปเลี้ยงตัวละบางทีละลูกงัวเลี้ยง
ทั้งตัวมันสิเข้าไก่
เนาะ
โอ้ย
นี่ไหมน้อยๆนี่ไหมเอาคือรับตามิงๆละบัดนี้ มันแมวน้อยบัดนี้ฮะเป็นจังไหน ฮะ เป็นจังไหนลูกสาว
มัน หูอีเดียวมันก็เว้าอะไรมึง
เนาะ
แต่ว่าทีนึงมันสิให้จับหัว
บ่อันมันสิ้นมือคนเขาเจ้าเลี้ยงดี ผู้เขาเจ้าเลี้ยงอยู่คอกเนาะ
อืม
ที่หละยางมาหาคนก่อยๆเลย นี่ลูกมา กินยาก็ดีตัวนี้
โอ้ยกินยาดีมันได้เก็บ
เออ เจ้าสนุกเกี่ยวให้มันแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ว่าท่านได้เกี่ยวหัวประมาณเก็บไว้มันหมด
<laughs> เบิ่งหุ่นเบิ่งห้างมันก่อนพี่น้องนะครับนี่ครับตัวเมียเพิ่น นะครับ บ่แม่นลูกแรกบ่นี่
เออลูกเลี้ยแม่น
โอ้ยลูกแรกอีหลีเบิ่ง
โอ้ยจะคือเดาถือ
เบิ่งหุ่นน่ะเด้ คันลูกสองลูกสามหุ่นมันสิส่งกว่านี้นะ
เออแม่น
อันนี้ลูกแรกหุ่นมันยังเต็มอยู่
งัวลูกแดก
อ่าลูกแรกนะพี่น้องเด้อ นะครับ งัวหัวแต่ได้ลูกตัวแรกนะครับ บ่แม่นบ่แม่นงัวลูกหลายตัวแล้วบ่แม่นงัวแก่มันไป นะครับก็แม่นงัวกับงัวกำลังสาวอ้อๆเพิ่งได้ลูกหนึ่ง
บ่ บ่ลูกมันมัน มันฮู้ลูกมัน
กันนี่แหล้วจังหวะนี่ข่อยว่าเอ้างัวเจ้าคือได้มาแต่ไสอีกมันคือเป็นตาแพงแต่สนอก
มันเนี่ย
เออ
มันไหนมันไหนวายบ่ได้ตัวผู้ใดกันน่ะ น่ะมือก็ย่านมันสวบอยู่
<laughs> นั่น โอ้ยเอาเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างทั้งลูกสาวเพิ่นนะครับบ่ให้กินได้กล้องในกล้องกินบ่ได้ไปกินยา
มันฮู้ได้มันบอกเลย
<laughs> บ่ให้กินกล้องนี่ยังวะโว้ย ป้อนหัวออกมาเลยพี่น้อง
เออเนี่ยมันต่างกินมันก็ดมเนาะ
โอ้ย บ่ให้กินได้กล้องไหนผู้ใดสิให้กินกล้องแล้วนี่สิได้มันหยังข้างนี่เข้าไปหัวมันสิฆ่าคอก หมุนเข้าไปเร็วๆ
ว่าคันนั่งตัวมันต่างกินมันสิให้เพื่อนหัว
อืม เนี่ยเอาเบิ่งหุ่นเพิ่นบัดนี่ย่างให้เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยโชว์แล้ว โชว์หุ่นแล้วพี่น้อง นี่นะครับ แน่เหี่ยวใส่พร้อม เว้ยบ่แม่นโชว์ดอกเว้ยเหี่ยวดอกนี่ปวดเหี่ยวดอกนี่ บ่ใส่แพมเพิร์สไว้เหี่ยวก็ดีจอกๆแล้ว ก่อนสิออกไปตลาดริมโขงพี่น้องก่อนสิไปหาของป่าให้พี่น้องส่งมานี่ก็เลยพาแวะมาเบิ่งงัวซะก่อนนะครับช่วงนี้นะครับงัว เพิ่นกำลังงาม กำลังขุนงัวกันนะครับเพราะว่าหญ้าหลายครับยามฝนบ่ต้องห่วงเลยนะครับมาเบิ่งงัวอยู่คอกเลยครับเพิ่นออกจากคอกยังแต่เช้าอยู่ นะครับนี่คืองัว งัวอย่างของงัวไทยงัวไทยกลางเนาะเขาเจ้าเอื้อนเนาะซื้อบ้านแม่นว่า งัวไทยกลางบ้านเฮานะครับพี่น้องครับนี่ นะครับเจ้าของเพิ่นว่าสิขายอยู่ประมาณสามสิบหกห้าร้อย นะครับหรือว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อย นั่นแหละต่อรองก็ได้ยาวๆกันไปเลยทีเดียว ต่อรวดผู้ใดมักต่อต่อเข้ามาพี่น้องครับเพิ่นบ่ฮิเพิ่นบ่ว่านะครับจนกว่าสิได้น้ำในเนื้อกันได้ราคากันพุ่นละ นะครับ ขันจานร้อยมีเงินก็สินำอีกอยู่เด้อๆอยากได้อีกอยู่เด้อๆโอ้ยเสียดายเด้ว่ะ ช่วงนี้มันบ่ได้หาเงินได้หลายคือว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยคันหาเงินได้หลายก็ สิได้นำอยู่ดอกนะครับเฮ็ดจังไดแล้วช่วงนี้ก็ยาก
บ่อันนั้นดีดิอันนั้นดีอันนั้นดีมันสดดีงัวสองตัวเมียลูกมันืสด
อ ม เพราะว่าบางทีเรายืนเทียบใส่กับตัวนั้นตัวบางนั้นบางใหญ่นึงตัวนี้ก็ยังสูง ยาวอาดลาดคือกัน นะครับหุ่นดีขนาดเลย
บ่มันสดนะ
งัวสดเนาะงัวแม่สาวเนาะงัวแม่สาวลูกแรกเนาะมันก็เลยเป็นแบบว่า
มันลูกมันก็สด
แขนอันตันเลย
ต้นโตดีลูกมัน
อืม
ลูกมันหาหกเดือนนี่แหละ
ภาษานายห้อยว่างัวงัวนี่คืองัวสดนะครับงัวงามผมละไป แต่ว่าสีมันกับบ่แม่นสีแดงล่ะเป็นงัวมุม แต่ว่าก็โอ้ยสำหรับผู้ไปเลี้ยงบ่ต้องห่วงพี่น้องนะครับลูกนี่ ออกดีขนาด เพราะว่านี่คือลูกแรกเพิ่น นะครับ สาวอ้อๆลูกหนึ่ง นะครับ ถ้ามันผู้สาวก็ดีนะครับลูกกำลัง กำลังสิดกวันเถอะ นี่ครับตัวลูกคนหันหน้ามาแม่ลูกสาวพูดได้ไปแล้วไปเลยได้บาทนี่
มันหูอีดี มันหู
<laughs>
มันมาลูกมันสิลูกงัวมันก็ตื่น
แม่นเต้นดองๆได้งัวหน่อยนั่น
โอ้ยน่ะ
อันนี้ว่าแต่จับเพิ่นนั่น
เออ
เพิ่นชิ้นมือซ้ำว่ามันมันแมวเนาะ
หรือเขาเจ้าลูก
เอาข้างมาเกยซ้ำเด้
เขาเจ้าลูกสมุนน้องงัวน่ะมันหูอีดีเด้
อืม อืม
เนี่ยหนังดีทั้งหมดหน่อย้
โอ เขาทาเขาทาเว้ย เขาทาของเจ้าอยู่เจ้าไปหามาแต่ซ้ายมาได้ง่วงงามแต่ซะเนี่ย ตะกี้ข่อยคือบ่เห็นก่อนหน้านี้ซะเนี่ย
หูกับหูพอดี
เนาะ
อืมบ่ใหญ่บ่ยาวบ่
เนี่ย อยากได้นำเลยเด้บาดนี้หาเงินใส่มาซื้อเนาะอีพ่อเอ้ยคืออยากได้แต่เนาะ
เนื้อหนังมัน เนื้อหนังดีเด้
หาเงินใส่มาซื้อเนาะคือหูคือเป็นตาแพงแต่จะได้เพิ่นนี่แหม
โอ้ยก็หูคนมันเห็นมันมาไหน
เป็นตาหักเป็นตาแพงพะโล
บ่ยินบ่ล่ะ คันมาเจ้าคนต่างกินมันเรียนผุดๆมันอยาก
แม่น เต้นดงๆในหัวหน่อยซะแต่เก่าเนาะ
อืมมันต่างกิน
โอ้อยากมีเงินเอาเด้พี่น้องเอ้ยขั้นแขวได้เห็นล่ะ มัก มักละล่ะงัวโคมนี่มักละล่ะ บ่มักจังได๋มันหูพะโล แล้วก็หุ่นห้างมันได้เบิดน่ะนะ มันเป็นงัวไทยกลาง นะครับมันเป็นงัวแบบว่าโอ้ยพอดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับราคานี่หาบ่ได้เด้อบ้านเฮาจะกี่ลายก็หลักสี่เด้ เห็นบ่
มันแม่ลูกเด้
ที่ไปหาเบิ่งมานี่มีแต่หลักสี่เบิดพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มีราคา พอฟังนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ถือว่าพอฟังแฮง
ก็ยังต่อได้อีกเนาะ
ยังต่อได้อีกอยู่ผู้มักต่อนะอันนี้เว้าเพื่อผู้มักต่อ นะครับ ผู้บ่มักต่อนี่คือว่าราคานี่คือคือจัดร้อยว่านี่เป๊ะเลยนะครับราคาพอเอานะครับ ครับเป็นตัวเพิ่นก็สิให้อยู่ว่าจักลดลงมาจักห้าร้อยอยู่ว่าจักจักพันอยู่ว่าจัก นะครับต่อยาวๆเพิ่นว่า นะครับมาคุยกันเบิ่งพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดโทรเข้ามาหาอาจารย์ร้อยนะครับเดี๋ยวสิมาเว้าสู่เพิ่นฟังนะครับอยากได้จังไดนะครับราคาเท่าใดก็มาคุยกันเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยว
บ่ โอ้ตัวดีหลายบือบีมันย่านตัว
เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี่ล่ะอาจารย์ร้อยเสียเอาไว้นะครับก่อนสิไปออกล่าหาของป่าให้พี่น้องนะครับหาเห็ดละโงกเห็ดร่วม หาปลาแห้งหา อิหยังบักหอยเดือให้พี่น้องนี่ละมื้อนี้ ก็เลยขี่รถผ่านมาเพิ่นก็เลยว่ามาเบิ่งเรื่องงัวมาใหม่ นะครับงามงาม งัวเชฟใหม่เอามาเมื่อนั้น
บ่ลูก
เขาเจ้าโทรมาถามพี่น้องเพิ่นโทรมาถามบ่ทันซ้ำเอาไปก่อนเขาเจ้าซื้อไปก่อนโอ้เสียดายครับ
<laughs> โอ้
เพิ่นโทรมาถามเมื่อนั้นเชฟใหม่เพิ่นลงไว้ เท่าใดบุนี่สามสิบหกคือกันนี่ละ สองแม่ลูกแต่ว่าแม่เพิ่นเป็นหัวจุกเด้
โอ้
อิหยังก็เพิ่นเอิ้นโซลาเล่
โอ้
อ่าโซลาเล่สองแม่ลูกเลยเขาเจ้าเลยโทรมาถาม นะครับ บ้านนี้ก็เหลือตัวอันโคมน้ำเพิ่นนั่นเหลือตัวโคมสี่หมื่นกว่าครับ สี่หมื่นหกกับบักเทิกหน่อยสองหมื่นห้า สองหมื่นสี่อ่าตัวนั้น
โอ้โอ้ตอนนั้นมันขายแล้วบ่สามหมื่นเจ็ดน่ะ
สามหมื่นเจ็ดขายไปแล้วไปแล้วเร็วๆแล้ว
โอ้โห
อืม ไปเบิดเลยสามหมื่นเจ็ดกับอิหยังเพิ่นน่ะ งัวเพิ่นหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยตัว แต่ว่าตัวนี้ก็มาใหม่คือกันพี่น้องครับแต่ว่างัวคุ้นแห้ง นะครับงัวหูแห้งนะครับตัวนี้โอ้ยสะออนแต่ลูกนี่แหละอะ เฮ้ย
โอ้ยดี โอ้ยขันเจ้ามันต่างกินคือเจ้า
ไปบ่ไปอยู่หน้าน้ำบ่เนี่ยไปอยู่หน้าน้ำบ่โอ้ยนะเนี่ย แยงดากให้พ่อมว่าแม่นหมาหน่อย ไปอยู่หน้าน้ำบ่เนี่ยโอ้ยหาเงินใส่เบาเนาะหัวหน้าเอ้ยจากได้เด้ เอาผู้ใดพี่น้องอยากได้นะครับคันถือฉลกงัวคู่นี่คู่นี่ กัดทักทายมาหาอาจารย์ร้อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ร้อยสิ เบ้าสู่เพิ่นฟังนะครับนี่นายห้อยเพิ่นนะครับเจ้าของงัวบ่แม่นนายห้อยหรอกเจ้าของงัวเพิ่นก็มักซื้องัวคือกัน จะได้ก็ติดต่อมานะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะเออผู้ใดมักงัวมักหยังก็บ่เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเบิ่งค่าคอกเลยช่วงนี้เอาออกบ่ได้ฝนตกหลาย นะครับสนอกสนใจก็ติ้งหน่องเข้ามานะครับเอาสวยแล้วบัดนี้สวยมาแดดจะร้อน สิออกเดินทางไปหาของป่าให้พี่น้องก็เด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยบางทีมันแนมอยู่เด้อ โอ้ยอยากเอาไปไปหน้านี่พ่อเอ้ย ไปบ๊ายบายคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องนี่เห็นบ่นั่นโอ้ยไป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 แล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ่คันมันต่าง